พี่รู้นะเว้ย ว่าเจนเป็นเมียน้อยของพ่อน้องสองคน พี่จะไปคุยกับแม่น้องให้จัดการกับเรื่องนี้
พี่เป็นแฟนพี่เจนอ่ะพี่ก็ไปบอกพี่เจนสิให้เลิกยุ่งกับพ่อแล้วก็แม่ของตองด้วย
นี่ น้องสองคนรู้เรื่องนี้อยู่แล้วเหรอ ทำไมดูไม่แปลกใจเลยอะ อ้าว หรือว่าน้องสองคนสมรู้ร่วมคิดกันกับพ่อ
เราไม่ยุ่งเรื่องผู้ใหญ่ครับ
แต่ดูท่าทางแล้ว น่าจะมีแค่พี่ปานคนเดียวที่ยังไม่รู้เรื่องนี้ งั้น พี่ต้องรีบไปบอกซะหน่อยละ
เฮ้ยเฮ้ยอย่านะพี่
พี่เฮ้ยเฮ้ย
พี่ อย่ากลับไปเลยนะ
อย่า
อย่า
โอ๊ย
อย่าอย่านะพี่
วุ่นวายนะมึง
เฮ้ยพี่ตอง
มานี่เลย
เฮ้ย
มึงหยุด